สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่สิบห้าพฤษภาคมก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ สำหรับวันที่ที่สิบห้านะคะพี่น้องคะจะให้เด่นเฉพาะกิจเก้าและแปดนะคะบนมาแปดศูนย์สี่ล่างหกเจ็ดนะคะพี่น้องคะมาเข้าคู่หกเจ็ดเนาะค่ะเนาะเด่นแยกเข้าแปดนะคะ เด่นพิเศษนะคะจะให้เจ็ดและหกนะคะบนมาเจ็ดสองศูนย์ล่างศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องเจ็ดมาหลักร้อยแล้วก็เจ็ดมาของล่างนะคะ เด่นปกตินะคะจะให้แปดและเจ็ดวันนี้แปดไม่มากับเจ็ดนะคะบนมาหกสี่เก้าล่างหนึ่งหกนะคะพี่น้องคะ เด่นแยกเข้าเด่นแยกไม่มานะคะเด่นรวมเข้าเลขเก้านะคะ แล้วก็เข้าคู่หนึ่งหกหกหนึ่งอีกหนึ่งคู่นะคะพี่น้องเด่น วี พี จะให้หนึ่งและศูนย์นะคะบนมาสองเจ็ดสามล่างศูนย์เจ็ดค่ะพี่น้องคะ ศูนย์เจ็ดอยู่ใกล้กันนะคะได้ปะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เข้าคู่เจ็ดสามนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนเนาะพี่น้องเนาะเราก็เป็นได้แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะมาต่อวันที่สิบหกพฤษภาคมค่ะ สิบหกพฤษภานะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัลสิบห้าพฤษภาคมมาคำนวณนะคะ สี่ตัวบนค่ะ ปกติพิเศษ วี ไอ พี นะคะปกติสามหกสี่เก้าพิเศษห้าเจ็ดสองศูนย์ วี ไอ พี สองสองเจ็ดสามนะคะ สามบวกหกบวกสี่บวกเก้าบวกห้าบวกเจ็ดบวกสอง บวกสองบวกสองบวกเจ็ดบวกสามนะคะพี่น้องคะ ได้ห้าสิบนะคะ ห้าสิบลบหนึ่งนะคะพี่น้องเหลือสี่สิบเก้านะคะบวกหนึ่งได้ห้าสิบเอ็ดนะคะใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะถ้าใครอยากได้สามตัววันนี้เอาสี่หรือห้ามาด้วยนะคะพี่น้อง แล้วแต่มักเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วแต่ชอบนะคะเก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้าค่ะศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้านะคะ หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าค่ะพี่น้อง เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะจะมาเก้าหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เก้าสองนะคะเก้าสี่สี่เก้านะคะเก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะพี่น้องคะ ตัวเลขที่ใจไม่วงก็มีสิทธิ์เข้านะคะพี่น้องแล้วแต่ชอบนะคะคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้านะคะใจมักศูนย์หนึ่งค่ะพี่น้อง ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะคะศูนย์ห้าห้าศูนย์ค่ะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้านะคะ หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้าค่ะพี่น้องใจมักหนึ่งสองค่ะ หนึ่งสี่นะคะหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะหนึ่งหก หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ ตัวตัวดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ เด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ค่ะ เด่นพิเศษนะคะอยู่ที่แปดและเจ็ด เด่นปกตินะคะอยู่ที่แปดและเจ็ดเหมือนกันนะคะพี่น้อง วันนี้เหมือนจะมาเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องคะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลอะไรนะคะแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะคะพี่น้องห้าสิบห้าสิบแล้วกันนะคะ ใจก็เคยคำนวณมาก็ถ้าสมมุติว่าเลขเด่นซ้ำกันนะคะเลขเบิ้ลจะมาเนาะพี่น้องเนาะ เด่น วี ไอ พี นะคะก็อยู่ที่หนึ่งและศูนย์เหมือนกันนะคะ เด่นรวมนะคะเด่นรวมทุกรอบนะคะของหวยฮานอยวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ อยู่ที่สองและเจ็ดค่ะพี่น้องคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดนะคะพี่น้อง แล้วก็ดูคู่ด้านบนว่ามันสัมพันธ์กันไหมนะคะก็แล้วแต่ชอบนะคะ ค่ะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขออนุญาตฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ